สวัสดีครับผมเรานำทุกท่านมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับมารับชมการจำลองแมตช์แข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับเวลาตีสามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการเยือนของวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สครับถ่ายทอดสดกันผ่านทางช่อง True Premier Football เอช ดี หนึ่ง แล้วก็ สอง ครับแฟนๆเรารับชมกันได้เป็นคู่ดึกของค่ำคืนวันอังคารนะครับผมก็คาบเกี่ยวของวันพุธนั่นแหละครับในช่วงเช้าตรู่นะครับ ผลงานของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านเลยพวกเขาแข่งไปแล้ว สิบสี่ เกมครับเก็บได้ ยี่สิบเจ็ด แต้มนะครับพังประตูคู่แข่งไปได้ สามสิบ ประตูแล้วก็เสียไป ยี่สิบสาม นะครับวันนี้ต้องจับตามองครับ Player to Watch เป็นฝั่งของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบรูโน่ แฟร์นันเดสแล้วก็ฝั่งของทีมเยือนครับ ของวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยพวกเขาแข่งไปแล้ว สิบห้า เกมครับเก็บได้ ยี่สิบเอ็ด แต้มอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับส่วนแมนยูอยู่อันดับที่ สี่ นะครับก็แข่งน้อยกว่าทั้งเลสเตอร์แล้วก็ เอเวอร์ตันแล้วครับมีโอกาสที่จะลุ้นเก็บ สาม แต้มได้หรือไม่ในเกมนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วครับ เสมอมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแมนยูเสมอกับเลสเตอร์มา สอง ประตูต่อ สอง ส่วน วูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยเสมอกับสเปอร์มา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่งครับเรามาดูว่า เกมนี้ สาม แต้มจะเป็นของทีมใดนะครับรายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริงของฝั่งแมนยูครับประตูเป็นเดคากำลังมีโทนเซเบ้ไบยี่แฮร์รี่แม็กไกวอเล็กซ์เซเลสครับกลางมีเนมยามาติชคู่กับพอป็อกบาส่วนสามนารุกเป็นเมสันกรีนวูดบูโน่แฟร์นันเดสอังโตนี่มักซิยาลและก็ กองหน้าเป็นเอริสันคาวานี่ครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของโซชาฝั่งของวูฟแฮมป์ตันครับประตูเป็นลุยแพทิโซกำลังมีเนสันเซเบโดคอร์เนอร์คอดดี้โรแมนซาอิดครับรายองไอนูลี่กลางมีชาโมติโยรูเบนเนเวสสามแนวรุกเป็นเปโดเนโตแดเนียลโพเดนส์อาดามาตาโอเร่และกองหน้าเป็นฟาเบลซิวาครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของวูฟแฮมตันนะครับ ยืนตำแหน่งเดียวกันด้วยนะครับทั้งแมนยูแล้วก็วูฟอ่ะครับเกมเริ่มที่ โอลด์แทฟฟอร์ดครับแมนยูเจ้าบ้านได้เขี่ยวเริ่มก่อนครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับเราก็จะไม่ได้ทำแมตช์พากบอลให้ได้ชมกันมากๆอย่างเมื่อก่อนครับ ก็อาจจะเลือกคู่ที่จะมาฝึกพากให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วครับก็ยังไม่ได้เลิกทำแมตช์พากนะครับอันนี้ก็เรียนแจ้งมาให้ทราบกันก่อน วูฟได้ทุ่มครับเป็นอาดามาเตาเร่ทุ่มย้อนมาที่คอเดคอดี้ เซเมโดครับขึ้นคอดี้ ไหลเข้ากลางที่รูเบนเนเวสมีขยับทางขวาบ่าเลยครับอาดามาเตาเร่มีเพื่อนนำทางก็ยังไม่ให้ แต่งบอลเองครับขึ้นที่รูเบนเนเวส ดูว่าจะหาโอกาสแล้วดูช่องมาที่ฟาเบลซิลวาได้ยิงโอ้โหแล้วแม่ดิกา โอ้โหทักทายห้าทีแรกก่อนเป็นของวูฟเลยครับโอ้จังหวะที่นี่ครับขยับ หนีเอริกไปยี่มาครับแล้วได้ยิงครับฟาเบลซิลวา ฟาดิกาก็ยังไวครับพุ่งปัดไว้ได้ โอ้วูฟทักทายก่อนเลยครับมาน่ากลัวครับตั้งแต่ห้าทีเสร็จ เปิดแต่มุมที่เสาแรกได้ขึ้นโค้งแล้วก็โอ้โหมาสะบัดแล้วแต่ว่า บอลจะไป บังคับทิศทางครับของ ฝั่งฟาเบลซิลวาครับจะให้ไปที่เสาสองนะครับ โอ้โหแล้ว มีเหมือนจะแหย่เท้ามาสกัดด้วยครับแต่ว่า ดึงกลับทันนะครับโทเซเบ้ เจ้าตัวก็เสียดายโอกาสสองครั้งต่อเนื่องครับของ ฟาโบซิวากับกองหน้าของวูฟแฮมตันเกมมาหกนาทีเศษโอกาสของทีมเยือนได้ลุ้นก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบรูโน่แฟนเดสคู่นี้เป็นคู่ดึกของค่ำคืนวันอังคารคาบเกี่ยวกับวันพุธนะครับก็คือ ช่วงตีสามนะครับของคืนวันอังคารครับมาติชเสียบอลกับชาโมดิโญแล้วทางซ้ายมีเปโดเนโต คืนที่โมดิโญครับงัดมาแล้วถึงโพเดนที่ฟาซิวามีมีเติมมาขวาโอ้โหให้ติดอเล็กซ์เตเลสว่ายังบล็อกไม่ได้ครับแมนยู โอ้มาเซียวเอาไปจ่ายเสียครับรูเบนเนเวสตอนนี้บูมกำลังคึกแล้วครับแต่เส้นมาแล้วเปิดเสาแรกตรงนี้ติดเอริกบายี่แล้วหนุนมาใหม่ครับชาโมดิโญชนกับมาติชบล็อกมาเดี๋ยวทิ้งมาได้โอ้คาวานี่ แมนยูเต็ดยังตั้งเกมไม่ได้เลยครับ เสียที่แรกเป็นของวูฟอย่างชัดเจนนะครับทางขวาโจเซเบ้ได้เติมมากาของแมนยูได้ลุ้น จากครอสได้ไหมอัพต้องดึงมาก่อนโจเซเบ้ เพื่อนยังขึ้นมาไม่ทันนะครับมาตั้งใหม่กับเดมยามาติช มาติชพลิกนี้มาได้โจเซเบ้อยู่ขวาหลอกยังไม่เปิดครับมาติช จะเจาะด้านในมาถึงต่างด้านบูโน่ล็อบโอ้โหมาคอนเนอร์คนดี้ มาจิ้มชิงจังหวะได้ก่อนครับแต่ว่าแมนยูยังเก็บได้อากามาติช งัดมาซ้ายกับเตเลสแล้วมาเซียวป๊อกมามาถึงบูโน่แล้วได้จริงครับ <laughs> เป็นกินวูดครับโอ้โห ก็ไปห่างตัวของลุยปาติซิโอเลยครับแม่แมนยูอ่ะครับเริ่มแลกกันสุกแล้วนะครับ เปโดเนโตให้กลางที่โพเดนส์เดนโพเดนส์มาถึงลูเบนเนเวส โพเดนรับจากเนเวสมารับจะให้แรงไปครับว่าเจอตัวเซเบ้ ตักไม่ได้ แมนยูกินวูดได้เติมมากนะครับตัวเซเบ้ แทนตำแหน่งของอารอนมาบิสกาแล้วดูกับโอกาสของบูโน่แฟนเดสบูโน่ที่มาโอ้โหยาวไปหน่อยครับไม่คอนเนอร์โคดี้ โอ้จะจี้แต่ว่าทางยังแม่นยำนะครับคอนเนอร์โคดี้แล้วโอ้โหฟาโบซิวาครับพยายามจะเกี่ยวบอลให้กับเพื่อน ติดเทนรี่แม็กไกวก็ตามมาเล่นต่อแมนยู สไลด์ดักไม่ได้เติมไปเลยครับทวนเซเบ้ กรีนวูด ไหลต่อแล้วมันไปย้อนคาวานี่นะครับโอ้โหให้ไม่ดีกันนี้ของแมนยู แต่เนี่ยโพเดนคามาที่เปโรเนโตอากาปอสู้กันสนุกที่โพเดน ย้อนมาอุนโยเปโรเนโตจับไม่ดีครับเจอจิ้มไปได้ อาก็เมสันกินวูด ยังไม่ได้ใช้ความเร็วที่จะ เลยหนีไปนะครับกินวูดอาก็วางมาทางขวาให้กับบูโน่ พื้นที่กินวูดครับบูโน่ขยับมา ช่วยทำเกมริมเส้นนะครับบูโน่อากับรับจากโทสเบ้มา บูโน่จะไปเองเจออยู่สองด่านแหวกไปไม่ได้ครับบูโน่ติดล็อกดูวูฟก็รอสวนเหมือนกัน แต่เนี่ยโพเดน งัดให้โอ้โห พอเร่งก็น้ำหนักก็ไม่ดีแล้วครับ หลุดออกด้านข้างไปครับ ไซส ตั้งใหม่ครับวูฟคอเนอร์ควาดี้โรเบนเวสเห็นทางซ้ายเปโดเนโตเกี่ยวได้ก็ออกด้านหลังไปแล้วครับ เกมนี้เดินมาสามสิบสี่นาทีเล่นกันเร็วนะครับทั้งคู่ทั้งแมนยูแล้วก็วูฟแฮมตันแล้วครับ อาจจะจัดเต็มด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่าในช่วงโปรแกรมเตะทีแบบนี้แหละครับสภาพความฟิต ร่างกายของนักเตะก็มีส่วนสำคัญนะครับ การจัดตัวเล่นแต่ละแมตช์เนี่ยโอ้โห มีผลต่ออันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมเลยครับ ครับดู เกมของวูฟเนโต้คืนจอมูตินโยโอกาสในกรอบเขตโทษโยกมาเข้าขวาเลยครับแล้วไม่มีช่องให้ยิง โอ้ดูยังหาช่องไม่ได้นะครับรูเบนเวสจากงานก็ติดเตเลสแล้วก็เอาเคลียร์เกือบจะไม่ดีว่าผู้ตัดสินบอกว่าเล่นต่อครับ บูโน่ จะได้สวนบ้างแมนยูเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่ขึ้นมาแมนยูก็ดูดีกว่าวูฟแล้วครับแต่ว่าไม่ห่างกันมาก เอามาที่เมสซี่บุตเกี่ยวย้อนมาที่เนเมียมาติชกรีนวูดโยกหนีจะไปเองแล้วครับยังเข้าเบียดไม่สุดแล้วบูโน่มารับคืนโซเซเบ้ ไหลมาถึงเนเมียมาติชโอกาสได้ซัดจังหวะนี้โอ้โห มาเซียวเอ้ามาแล้ว เกี่ยวไม่ติดครับมาเซียวจะตามมาซ้ำครับโอ้มาติชได้ยิงแล้วติดเซฟของลุยปาติซิโอแล้ว บอลรอสวนของบูฟนี่ปั่นป่วนได้ครับเปโดเนโต้แล้วครับโอ้โหโทนเซเบ้ก็เบียดเอาจนได้ลูกทุ่มแล้วครับ โอ้นี่นี่ครึ่งแรกนี่ระทึกเลยนะครับ ทั้ง โอกาสได้ลุ้นทั้งฝั่งเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนนะครับทดเวลาครึ่งแรกหนึ่งนาทีครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ด คู่นี้รับชมกันผ่านทางช่อง True Premier Football เอช ดี หนึ่ง แล้วก็สองนะครับเป็นแฟน แมนยูเต็ดแล้วก็วูฟรอชมกันได้คู่ดึกมากเลยครับเวลาตีสามคืนวันอังคารนะครับ ก็ดูบอลคู่นี้จบก็น่าจะเป็นช่วงเช้าตรู่ของวันพุธเลยเลยครับแฟนๆสายดึกก็รอรับชมกันได้นะครับทาง True Premier นะครับ ในส่วนของผู้บรรยายคู่นี้ก็แอดมินเก่ง วี ซี Gamer เช่นเคยครับฝึกภาพใหญ่ฟุตบอลผ่าน FIFA ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ พี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม แล้วก็จะทำแมตช์ภาคเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่มากอย่างเมื่อก่อนนะครับแล้วก็จะเพิ่มมาสลีเข้ามาให้มากขึ้นนะครับสำหรับคนที่รอชมก็ รอติดตามชมตอนต่อไปกันได้นะครับนี่คือไฮไลท์ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับโอกาสของ วูฟแฮมตันมาก่อนนะครับจากฟาบิซิวาครับกองหน้าของพวกเขาแล้วก็จังหวะช็อตที่สองครับลูกเตะมุมครับได้ขึ้นโขกสะบัด เอาชนะเนมยามาติชมาได้นะครับการเทคจังหวะนี้ของ ฟาเบลซิลวาแต่ก็มงได้ไม่ดีเท่าไหร่เลยครับ ตัวตัวก็ชัดเจนครับ สีหน้าแววตาครับพลาดโอกาส ทำประตูให้ ทีมได้ขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่าครับเกมครึ่งหลัง กลับมาเริ่มกันต่อแล้วครับ มาดูว่าจะอย่างไรครับกับผลการแข่งขันในคู่นี้ เสมอมาก่อนหน้านี้ด้วยกันทั้งคู่ครับอย่างที่เรียนไปในช่วงแรกครับแมนยูก็เสมอมาส่วนวูฟก็เสมอโอกาสของแมนยูไนเต็ด ขึ้นมาที่กรีนวูด ย้อนกลับมาที่ตวนเซเบ้จะฝ่าเองขึ้นอาครับโอกาส เกือบจะสุดเส้นแล้วนะครับกรีนวูดยังไม่เปิดเข้าไปครับจะขึงวูฟอยู่ กรอบเขตโทษมาเตช เลือกที่คาวานี่แล้วบูโน่ขยับมาครับโดดดึงจังหวะหลอกซัดด้วยซ้ายแล้วโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับว่ายืนระยะไม่ดีแล้วห่างอย่างนี้ก็เสร็จบูโน่แล้วครับ โอ้โหเริ่มหลังมาไม่กี่ทีครับแมนยูขึ้นนำแล้วครับ โอ้จากบูโน่เฟร์นันเดสครับเป็น Player to Watch ใน FIFA ยี่สิบเอ็ด แมตช์นี้ด้วยแล้วก็ทำประตูได้เลยครับ โอ้โหอีกแล้วครับบูโน่ เกมที่แล้วนี่ก็ยิงให้แมนยูนำเลสเตอร์แล้วครับ ยังไม่ได้สามแต้มเมื่อมาพลาดโดนตีเสมอครับแมนยู อันนี้ก็ซัดอีกแล้วครับใน FIFA ยี่สิบเอ็ด ครับ เอาเลยครับ นำแล้วเจ้าบ้าน หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับต้องรอจนถึงนาทีที่ห้าสิบครับของเกมการแข่งขัน มีประตูแบบนี้ก็น่าจะสนุกมากขึ้นเลยครับวูฟก็คงจะต้อง เร่งที่จะทำประตู ตีเสมอแมนยูให้ได้เลยครับเกมน่าจะเปิดแลกกันมากขึ้นกว่าครึ่งแรกนะครับที่สนุกอยู่แล้วนะครับ กับดูว่าวูฟจะทำอย่างไรครับ ชาโมตินโญ่ นูเร่เล่นกับแมงไซด โอ้โหเราเสียให้กับมาติชครับแมนยูคาร์บอนี่เพื่อนยังขึ้นมาไม่ทันนะครับป๊อกบา ก็ดึงช้าเลยครับมาไว้ใส่เต็มสตรีม เกือบเกือบจะห้าสิบนาทีครับแมนยู บายีเล่นกับมาติชครับหยอดเข้ากลางกับป๊อกบา กลับมาตั้งที่เตเลส ก็จะลวงฝั่งของวูฟให้มาไล่เลยครับแมนยูเนี่ยขึงไปมาแล้ว <laughs> ก็ ว่าให้มาเซียวขยับนะครับ ข้างสามมีปรับก่อนเลยครับโอเลกุนัสโซชาครับส่งทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่ครับลงมาแทนเนมยามาติชแล้วก็ฝั่งของวูฟแฮมตันครับถอดทางด้านโพเดนออกแล้วก็ส่งเลนเดอร์เดนนองเกอร์ลงมาครับ ตัวมาเชื่อมเกมครับเดนนองเกอร์ของฝั่งวูฟมาแทนเดนิเอลโพเดนส์ กรูเบนเนเวสขวามีขยับครับอาดาบาเตาเร่วันนี้บทบาทยังน้อยดีขึ้นมาที่รูเบนเนเวสแล้วดูครับเดนนองเกอร์หนีไปได้รับโอกาสของวูฟบ้างโอ้โห เอาเราก็ล้มลงไปก่อนครับ อาจจะสัมผัสบอลว่าล้มไปเองนะครับโอ้โหไม่เป็นแฟนมายูเต็ดมีเสียวนะครับ วี อาร์ ไม่เช็คก็เล่นกันต่อเลยครับ เตเลสโอ้ถือว่าทำทำสวยนะครับวูฟจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เดนเกอร์ลงมานี่มีผลกับรูปเกม โอกาสลุ้นเข้าไปในพื้นที่สุดท้ายของแมนยูครับ ไอนูรี่ ไหลมาใบยี่ก็เหยียบเข้าทางเดี๋ยวก็เราโอกาสได้ซัดจังหวะนี้ครับโอ้โห ไม่ผ่านมือของเดกาก็มาฟาโบซิวา โอ้ใบยี่นี่ไป ปะท้ามาแล้วกลายว่าบอลมันเป็นใจเลยครับมาเข้าทางแล้วดูครับโอ้โห ไหลให้กับฟาโบซิวาแต่นี้มาจริงแต่ว่าเดกาครับโอ้เซฟสำคัญให้กับแมนยูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คงจะเซ็งหน้าดูเลยครับยิงยังไงก็ไม่ผ่านเดกาครับอ่าก็มีเปลี่ยนเพิ่มฝั่งของแมนยูก็เป็นลุคชอครับมาแทนทางด้าน โจเซเบ้ครับ นาทีที่หกสิบสี่ครับ วูล์ฟแฮมป์ตันได้ลุ้นเตะมุมครับ เปิดเข้ามาเสาแรกเกนวูดเหลือสกัดมาเนเวสตามมาเกี่ยวเล่นต่อได้ครับในกรอบเขตโทษอาดามาเตาเล่จะจริงไงครับได้สายติดครับปมาคืนแม็กไว ออกมาวันนี้ก็บทบาทหรือว่า คอยดึงเกมประคองเกมกับแมนยูอยู่ครับแม้จะนำอยู่ก็ตามแต่ว่าวูฟก็กดดันแมนยูติดได้เยอะเลยนะครับ คาวานี่ มาที่มาเซียล มาเซียล มาถึงบรูโน่คืนคาวานี่คาวานี่จ่ายติดก็ด้วยกว่าดี้ครับแล้ว กลายเป็นว่ากำลังจะรุกนี่ต้องมาถอยมารับครับแมนยู วางมาสายโอ้โห มาเล่นต่อเราไปลื่นครับไปโดนเนโต้ทุ่มเร็วนะครับลูกชอ เกมได้มาถึงนาทีที่เจ็ดสิบนะครับเหลือยี่สิบที่ให้กับวูฟแฮมป์ตันลุ้นตามตีเสมอแมนยูนะครับ ก็ถือว่ายังมีเวลาพอสมควรเลยครับแมนยูเต็ดก็ลุ้นทำประตูเพิ่ม ปอกบา ปอกบาไปกับบอลเองนะครับมีจังหวะหลอกมาเต่าได้แต่ว่า <laughs> ครั้งสองหลอกไม่ได้ครับครั้งแรกหลอกไปแล้ว เดนดองเกอร์ไปกับลูเบนเนเวสจริงกับเดนดองเกอร์อาครับมาคอยเชื่อมเกมแต่ว่าก็เสร็จไบยี่ครับหยอดไปจังหวะนี้ ลูกชอขึ้นตั้งใหม่ที่เอริกไบยี่ นี่ครับปอกมา ดูจะเล่นง่ายๆนะครับวันนี้ไม่มีความกดดันแล้วครับ ว่าวูฟก็ พยายามจะไล่เอาครับมีเสียบอลเตเลสแล้วอาร์มาโตเร่ครับให้มา เซเมโดพื้นที่เตเล่หยอดมาครับปาโบซิวาลำหน้าครับโอ้โห ก็พยายามทำทุกอย่างแล้วนะครับทั้งขยับเองหาพื้นที่หาตำแหน่งแล้วก็โอกาสลุ้นทำประตูครับแต่ต้องชม ฝั่งแนวรับของแมนยูรวมทั้งอีกคนหนึ่งที่เป็นประกันด่านสุดท้ายอย่าง เดวิดเดคาอานะครับ โอ้ถอดนูรี่ออกครับทางฝั่งของวูฟเนี่ยแล้วก็ส่งทางด้านมาซาวลงมาครับ นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ด เตะเปิดขึ้นมาคาร์บนี่โมนกับบูโน่ ขึ้นสกอตแม็กโทเน่ แม็กโทเน่หยอดได้สวยครับให้กับคาวานี่พักแล้วเล่นต่อกับกรีนวูดคาวานี่อ่ะครับเราเชื่อมอยู่คาวานี่เปิดให้กับกรีนวูดทางขวามีเวลาครับโอ้โหต้องต้องดึงย้อนมาก่อน เป็นที่ริมเส้นอยู่ครับลูกชอ ลูกชอมาไหลมาถึงสกอตแมคโทมิเน่ครับยิงโอ้โหติดเดซันเทมิโดครับมาแล้วก็ล้ำหน้าบูโน่ก่อนโอ้โหได้ยิงครับแม็กโทมิเน่ นี่ก็จังหวะโอ้โหซัดนี่ไปติดบล็อกของเนลสันเซเมโดเลยครับพอบรูโน่จะ ตามมาเล่นจังหวะเก็บตกนี่ก็ล้ำหน้าไปก่อนเลยครับ แปดสิบสองนาทีครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำวูฟแฮมตันอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อากับแมนยู เปลี่ยนเมสันกรีนวูดที่หน้าก็ยังไม่เหมือนแล้วครับ <laughs> แซวนิดนึง แล้วก็ส่งมาครับแรดฟอร์ดลงมานะครับ ชอโมตินโย ตักไปซ้ายมา เบโดเนโต้วันนี้ ก็โจเซเบ้ถูกถอดออกไปก็ทำงานหนักนะครับจะต้องดวลกับเปโดเนโต้ก็ต้องส่งลูกชอลงมาช่วยไล่บี้เลยครับว่าริมเส้นของวูฟอันตรายด้วยนะครับ ทางอาดามาเตาเร่แล้วก็เปโดเนโต้ เบิร์มาเดนเกอร์อ่ะครับยังเก็บได้วูฟฟาโบซิวะ วันนี้โอกาสครึ่งแรกเยอะแต่ว่าครึ่งหลังนี้ยัง ไม่ได้ลุ้นจังหวะหลังจากที่ยิงเตะเซฟไปการหายไปเลยนะครับฟาโบซิวะอ่ะครับดูเดนเกอร์ เล่นกับชองโมตินโยแมนยูต้องสมาธิให้ดีครับเปิดเข้ามาอาดามาเตาเรศแล้วตาวัดเร็วทันทีครับป้าเรียมาป๊อกมาอ่ะครับรับได้แมนยูรอสวนบูโน่ ไปเองแล้วครับมีมีทางขวาที่แรดฟอร์ดนะครับโอ้โหเครื่องติดแล้วแรดฟอร์ด ที่ไว้ตรงๆต้องย้อนมาก่อนแล้วครับโดยขวาง ลูกชอเล่นกับแม็กโทเน่ป๊อกมา ป๊อกมาเอาแล้วครับมาที่โดนล็อกมาที่คาวานี่แล้วยิงโอ้โหติดว่าดูครับคาวานี่ ว่าลุยปาติซิโอครับโอ้ใช้ขาเซฟครับไม่เสียประตูที่สองครับวูฟแล้วทดเสียทีครับคู่นี้เดนเกอร์ เลือกสุดท้ายของวูฟแล้วเปิดแบบนี้ก็โอ้โหเร่งไปเลยครับแล้วแต่ว่าโอ้ยังตามไปเอาไม่เข้าใจกันครับไบยี่กับลูกชอหยอดเข้ามาแล้วเด็กขาบอกสบายครับโอ้โห โอ้เตะเบิร์ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ แล้วก็จบเกมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ครับใน FIFA ยี่สิบเอ็ดครับโอ้โหเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ไว้เป็นลุ้นกันของจริงด้วยนะครับค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับสำหรับวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนๆทั้งแมนยูแล้วก็วูฟแฮมตันด้วยนะครับไว้มีโอกาสกลับมาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้านะครับผมวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนถูกใจฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากเราเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใครครับผมไปเจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ